สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านฮะทีมงาน
ออกข้างในเหลืออยู่สอง
ข้างในหรือข้างนอกฝั่งนู้นก็ได้ปะ ฝั่งนู้นปะ
ข้างนอกข้างใน
ฝั่ง พอเดี๋ยวร่มๆมาให้ข้างในก็ได้ให้เฮ็ดฝั่งนอกแดดๆนี่ฮะ เอฟ ซี ดูสองคนนี้โอ้โหจัดตักจัดเต็ม ไอ้ยอ ไปไปอยู่ฝั่งนู้นกัน เนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นฝั่งนี้นะครับ เอฟ ซี โอ้สาวนาบ้านแหล่ ในที่สุดพวกเจ้าก็ทำสำเร็จนะไอ้หนุ่ม โอ้โหลวด เลี้ยวแอแลด
อันนี้พี่เอกนะครับ และเอกโย
โย นี่คือสิ่งที่เอกเอก โย
โจโจ
จงมีความสุขในทุกๆวัน แล้วมันก็จะเป็นเรื่องที่ดี วสาน
เนี่ยนะ
ขึ้นเลยนะครับ เอฟ ซี ว้า ยาวเหยียด คนเหล่านี้ มันแลด มันเละ
พี่เอก อยู่ตรงนี้นะ
จัดไป เอาข้างล่างก่อนเพราะว่าขาไม่ถึง
ปกติเราต้องให้ได้จับข้างเทิงก่อนบ่ที่ว่าข้างล่าง
นี่แหละไล่ไล่ขึ้นไป
ไล่ขึ้นไป
อืม
ผมก็แต่ ข้างเทิงเลยก็ไล่ไล่ไล่ลง
ฮะเหรอ
ผมเคยแบบนั้น
อายะเอาแบบนั้นก็ได้
ได้หมด
ได้หมด เราถนัดไหม ใส่ลายบ่ได้มันเละมันร่วงเป๊ะ ปึ๊บนี่ สูบไปทีละเนื้อ บ่หักบ่ว่ากันดอกคำแพง ว่าน้ำเพราะอายมีแหงอย่าแห่งลายเดือมใจ ขอเป็นตัวแทน ค้อนดีกว่า หาค้อนก่อนพี่น้อง ได้ค้อนมาแล้ว เอฟ ซี เปิดใจให้ขี้เหล้าแน่เปิดใจให้ขี้เหล้าแน่ หากแท้ได้อาย ใจขี้เหล้าแน่ และอายได้ ก็ลองเบิ่งลองคบเบิ่ง บ่เสียหาย เดอา เปิดใจขี้เหล้าแน่ คิดแต่อาย เอาแลอายได้ สิ กะลองเบิ่ง ลองคบเบิ่ง บ่เสียหาย เปิดใจ หมดปูนแล้ว นะโอเคหมดปูนไว้หนึ่งถังเหลือเดียว ไป นะครับ ได้อีกนิดนึงนะ เอฟ ซี ไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม